สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามากินของดิบกันนะครับ ซึ่งมีอยู่ สองอย่างนะครับ วันนี้ของดิบของผมจะมีอยู่สองอย่างก็คือตัวนี้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นแหนม แหนมเนื้อสดนะครับ นี่แล้วก็ นี่ โอ้โห น้ำเยอะเลย นี่ครับ น้ำเยอะไปทีเดียว นี่ครับ หอยนางรมนี่ เป็นหอยนางรมนะครับ นี่เปิดดิบกันเลยทีเดียว ครับได้ครับมาแล้วมา ใส่ลงไป พริกเผาด้วย นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับพริกเผาอ่า อืม ยาก เห็นไหม จุ่ม สดฮะ อืม หวานครับ ได้เดี๋ยว ใส่เลยครับ เจียว ก็คือกระเทียมเจียวครับ เผา เอาความเผ็ดนะฮะ อืม อืม อืมของดิบอีกอย่าง แหนม แหนมครับ แหนมสด อืม อืม อืมแล้วก็ ใช้ได้ครับอร่อยอืม อืม อืม บัว อะไรขึ้นมาจิ้ม จิ้มหอย อย่าง ซื้อมาแค่กระปุกเดียวครับไม่ซื้อมาแค่กระปุกกระปุกเดียว อืม อาจจะมีเสียง ครกแทรกมานิดหนึ่งนะครับตอนนี้ เพราะว่าเสียงครกอาจจะดังนิดนึง อืม แรก อืม กินคู่กันเลย อืม อาจจะมีเสียงครกแทรกมานิดหน่อยครับ ตอนนี้ อืม นะครับสดๆครับจิ้มไป อืม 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 อร่อยครับ อืม อร่อย มันมันดูดิบนะครับวันนี้ น้ำจิ้ม อืม ลองยัง อืม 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 มันจิ้มได้ครับ อะไรน้ำจิ้มนะ จิ้มตัวอะไร อ่า อืม อร่อยครับ อืม สำหรับคนที่ยังไม่เคยกินนะครับอร่อยนะครับเนี่ย กินสด อ่า ได้แบบ เนี่ย น้ำมันถุง อืมเนื้อสดด้วยอ่ะ เนื้อสดครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยกินนะครับลองไปทำกินกันดูไม่ไม่ได้ทำกิน ไปซื้อไม่ได้เลย ไม่แพงครับหอยนางรม กับแหนมเนื้อสดๆลองกินด้วยกันนะครับมันอร่อยครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ